แม่นมืออื่น
ครับผมสวัสดีพ่อเซียน
สวัสดีครับ
ครับผมเป็นยังไงพ่อปล่อยเลขชุดนี้ออกไปพ่อฝันดีบ่
เอ้า ฝันว่าได้ไปคืนเสา
เอ้า ไปขึ้นเสาไปเฮ็ดเฮือนใหม่บ่
บ่แล้วไปคืนเสาครับอันเขาเฮ็ดเสาปูนไว้เลยไปขึ้นซุ่มผู้ชายขึ้นควัน
โอ้
บาดนี้ลงเลยลงมา
อืม
บาดนี้ กันเท่านั้นแหละตะมือพูดแล้วตะมือพ่อไว้มาพูดแล้ว
โอ้อืมย่ำขึ้นก็เลยไปฝันเลยติ
ฝัน ฝัน ฝันจังซี่มันออก กันมันเคยออกกันนะ
โอ้คันปล่อยเลขตัวนี้ไปแล้วอ่ะ
งวดว่าเนื้อเห็นว่างวดว่าเนื้ออัน
เออ
ว่ายาสูบสองม้วนนั่น
เออ
มาตีว่าอุตีเลขว่าแตกตัวเนี่ยวะ
เออก็ว่าเขาอย่าสูบมาให้สองม้วน
บาดนี้ก็ว่ามัน
เออ
ก็ห่วงน้ำสองน้ำแย่แล้ว
เออ
โอ้บอกดอกพี่ไอ้บาดนี้ก็เลยว่าตีต้องออก
เออ
ห้าเก้าสามว่าจะดอก
อืมศูนย์หนึ่งอันอันอันแต่สูบสองม้วนงวดที่แล้วนี่เนาะอันมันก็เป็นหนึ่งหนึ่งหกอยู่แล้วเนาะว่าเออพอเซียนก็ว่าพอเซียนมักหกตัวเดียว
มัน เออ ของตัวเดียวกับมันได้ตอนนั้นมาวันนี้มัน
เออ
ฝันมาแล้วฝันมานั่นวันนี้พ่อให้ให้
อืม
ให้เลขไปแล้วมาฝัน
เออ
ฝันว่าไปขึ้นเสาขึ้นเขาเสาลำเขา
เออ
มาเลยมายางลงมายางน้ำทางกันนี่ทางมันเป็นสาม
อืม เออโอ้ทางนี่เป็นสาม
ก็เลยว่า เออทางมันเป็นสามในหนทางนี่
โอ้
บาดเสามันเป็นเก้าบาดนี่มาตีมาตีห่วยมันต้องออกตัวนี้แต่เนาะ
โอ้
ตอนนั้นก็ว่าฝันได้หรอบ่ฝันเลย
เอาเสาเสามันเป็นเก้าบ่พอ
เอาลัทธิมันเป็นทั้งสั้น
โอ้ของพ่อถ้าฝันนี่มันเป็นจังสั้น
เออเห็นว่าเห็นว่าเขาเงินให้หกบาท
เออ
สุดท้ายยามันเป็นหลักร้อยพุ่นนะ
โอ้
ไปหามันมีแต่สองหกอย่างเดียวเลยสองหกมันออกไปแล้วสนอก
เออ
เลขมันบ่ออกตัวเก่าเลยมันมันมันออกเลขเลขล่างทั้งมันทั้งยิง
เออ
มันสิยับไปเรื่อย
เออ
ๆก็ยังว่า เลขตัวไหนออกมันมาปุ๊บนี่สีขาวออกเลยพวกไหว
โอ้อืม
ครับ
มันสิบ่มาซ้ำเก่าอีกติ
งวดมันออก มันสิบ่ซ้ำเก่าดิ เลขบ่ซ้ำเก่า
อืม โอ้
เก้าห้ามันออกไปแล้วไหม
เออ
ห้าเก้าแปดมันออกไปแล้วไหม
เออ
ยังตัวเดียวที่ว่าห้าเก้าสามนี่ยังยังคิดว่า
โอ้พอเซียนก็เลยว่ามันมันใจหาเก้าสาม
เออมั่นใจว่าว่าเขาขึ้นกวนแล้วเขาขึ้น ผู้สมุไส้ขึ้นกวน
เออ
ว่านั่นปันเดียวเดียวกันนี่ละว่าออกกันสามเก้าห้าย่างไปหนทางเลยขึ้น
อืม โอ้เออ
ขึ้นไปหลังคา โอ้ยบอกบอกผู้ไส้มันขึ้นน้ำก้นเนาะ
เออ
ก็เลยว่าคิดต้องเลขต้องออกสามเก้าห้าวะ
โอ้คือว่า
อันนี้
พอเซียนปล่อยมานี่มีเก้าศูนย์สามกับศูนย์สามกับเก้าสามเนาะ
เออ
ศูนย์มันว่ามีแต่พอเซียนบัดนี่
วอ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 มีศูนย์
โอ้ศูนย์นี่ตัดออก
ตัดออกคือสิเอา ห้าเก้าสามจะได้
ครับ เอาอัน เอาไอ้หาไปใช้แทนศูนย์
เออครับครับ
อืม เอาหาไปใส่แทนศูนย์มาดิ
เออ
อืม
เลขเลขล่างคือที่ออกสี่สิบเอ็ดว่ะ
โอ้ เลขล่างนี่สี่สิบเอ็ด
เออ
อืมจังไหนเขาว่ามีสี่สิบเอ็ดนำพอเซียน
เอามันเห็นมาแล้ว
โอ้ อ่ามันเป็นเฮ็ด
คันคันรถก็คือรถเด้อ
เออเออเออ
คือคือจังหันงวดเอ็นสองแปดเห็นบ่
เออ
เด่นสองแปดล่างมันรถเนี่ยมันมาจากรถ
เออ เออ
ไปไปเบิ่งย้อนหลังมันจากรถจากรถ
อืม
ยางละแต้ม คือสี่ มันเป็นสามศูนย์ก็ได้นะ
โอ้
จังหนึ่งมันก็ลดมาเป็นศูนย์นึงสินะมันบ่เพิ่มมันลดตลอดได้บ่ไหว้
เออ โอ
มันลดตลอด
โอ้มันลดตลอดติ
เออ
อืม
ไปเบิ่งแล้วมันมันมามันมามันอยากลดนะ มันอยากเป็นสามศูนย์นึงสิ
โอ้
เลขล่าง
เออ งวดงวดนี้บ่พ่อเซียน
คันคันเลขล่างมันมาที่ดูฮะ
งวดนี้บ่
ว่านี่ล่ะ
งวดนี้แล้ว
คิดว่าต้องออกสามศูนย์เลขล่าง
โอ้มันมีสี่หนึ่งกับสามศูนย์ติ
คันมันลดก็คือสามศูนย์
โอ้ขันมันลดมากก็คือสามศูนย์ขันบ่ลดก็คือสี่หนึ่ง
มันจังสี่นะพ่อไหว
เออ
ว่าวันนึงผมให้ สองมา
เออ
สองมา
เออ
แปดมันลดมาหนึ่ง
เออ
มันเป็นเจ็ด สองมันลดมาหนึ่งมันออกหนึ่งเจ็ด
เออ
ไม่คันมันออกสองแปด
โอ้มันสิลดทั้งหน้าทั้งหลังพร้อม
มันสิลด ความมันสิลดน้ำกัดเล้ย
โอ โอ้ ขันขันมันบ่ลดนี่มันสิอยู่สี่หนึ่งนิ่งๆเลยบ่พ่อเซียน
นิ่งตายตัวเลยนิ่งๆเลย
โอ้ เออ
เลขล่าง
เอาว่าเป็นเลขสามศูนย์นี่ตกกันไว้เนาะพ่อเซียนเนาะ
เออสามศูนย์สี่หนึ่งนี่คือตัวเด่น
เออเพราะว่าของของพ่อเซียนมีอยู่แล้วตัวแรกคือศูนย์สาม
เออ
อืมกับเก้าสามแต่ว่า เก้าศูนย์นี่บ่ลงให้แต่ว่า
แม่
มื้อนี้พ่อเซียนก็เลยว่าศูนย์มันบ่มาแม่นบ่
มันบ่มาแล้วมันหาผู้ชายมาหาแม่
โอ้
ผู้ชายมันขึ้นก้อนเนี่ยเขาขึ้นเขาขึ้นเสาก้อนมันเป็นหาอยู่แล้วนะ
เออ เออ
เขาเนี่ย ก็เลยเลยขึ้นน้ำกลนเขานะ
เออเออ
อันนี้ลงมา
ครับ
ลงมาเนี่ยมายางนำทาง
เออ
เอ้าเลขสิบอกเก้าสามบ่สิเนี่ย
โอ้
ตะมือมือสัมภาษณ์หมดละ
อืม
ยังมาแรงกับฝันเลยฝันเกี่ยวเลขเจ้าของเลย
ครับ สามตัวนี่แห่งมี
ห้าเก้าสามเลขสาม
ห้าเก้าสาม เอา คือเปลี่ยนจากศูนย์มาเป็นห้า อืม
เออ
เปลี่ยนจากศูนย์มาเป็นห้า เป็นห้า
เลขเลขมิ่งแค่นี้เลข
อ๋อ
แต่ว่าเลขมันออกหาสามหาหาสามกันได้เด้พอไหวเอ้ย
แมนครับผมมันจะกลับมีโอกาสเป็นไปได้เบิดเนาะ
เพราะว่าเพราะว่าเลข
อืม
เลขที่พระท่านเขาลักซิบเนี่ย
เออ
มันมีอยู่สามหน่วยมันไม่อยู่สามตัว
เออ
มันมีห้ากับสี่กับสาม
โอ
บ่ทันเขาหลักสิบซุ่มไหนมันเขาหลักสิบแล้วผมสิตัดออกเลย
้ โอ้ครับ
ผมสิตัดออกเลยเดี๋ยวหนึ่งศูนย์ก็มาแล้วบ่ล่ะศูนย์ก็มาแล้ว
เออ อืม
หนึ่งก็มาแล้วสองก็มาแล้วเห็นไหมล่ะ
เออ
เก้าเก้าสามเก้าห้าก็ออกไปแล้ว
เออ
เก้าแปดก็ออกไปแล้วถามเลขมากเก้ามีตัวเดียวคือสิออกเก้าสาม
สองตัวนี่
เออ
เออ
เพราะว่า
บนบนเป็นว่าของพ่อเซียนพ่อเซียนเนี่ย
บนทั้งเดียวเลยบ่มีลาง
บน เอออ่ะล่างนี่ตั้งหาก
ลางตั้งหากบนตั้งหาก
ครับผมล่างนี่สี่หนึ่งมันว่าพ่อเซียน
ลางสี่หนึ่งกับสามศูนย์
กับสามศูนย์โอเค
อืม
ครับผม
ว่าเข้ากัน
เปลี่ยนมาเป็นห้าเก้าสามจากเก้าศูนย์สามของพ่อเซียนครับอยู่ที่ครับผมอืม
อืม เพราะว่าจังคือจังย่ายนั่นล่ะฝันเพิ่นมาฝันเห็นลูกเขยเพิ่น
อืม เออ
เออลูกเขยเพิ่นมันเท่าไหร่น่ะเกิดปีสองพันร้อยสิบเจ็ด
ครับ
ผมบอกตัวเลขตัวเดียวเนี่ยบ่เราหาอย่างเดียว
เออ
เพราะว่าเลขศูนย์ผมบ่มา
อืม
คันคันนั้นคันเราว่ามามันบ่มานะมันมันเขาเห็นมองว่าเพิ่นมาอัน
เออ
แปดมาผมว่ามันบ่มาน่ะ
ครับอืม
มันบ่มามันบ่ออกมาหัวรุ่นเลย
อืมฟันธงโค้งสุดท้ายของพ่อเซียนนะครับเอฟ
อืม
ซี ครับผม
ห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสามอืมกลับบ่พ่อเซียน
การก็สามเก้าแหละ
โอ้ให้ว่าเก้าสามสามเก้ากลับอยู่นี่ให้เอฟ
อันกันมัน ครับ
ซี ไปกลับบ่เนาะ
เออ
สองตัวตัดให้บ่มีหาเก้า
คือเลขมันออกกลับได้นะ
มีตั้งแต่ตัดให้คือสองตัวมีศูนย์สามเก้าสามมีสามศูนย์อ่าเลขล่างสี่หนึ่ง
เออ บ้านนี้เลขกันเลขสามห้า
ครับ
กับห้าสามยังไม่มา
อืม
เลขไม่เคยออกสามห้าถ้าหาสามออกได้
โอ้ท่านบอกครับ
เออ
อืม
คิดว่าสามห้าหลักหน่วยแล้วคิดว่า
เออ
เขียนเลข
เลขสี่เก้าสามห้าเก้าสาม
อืม โอ้ครับผม
ปูก็เขียนได้ปูเขียนได้
อืม
โอ้นายก็ขันหน้าเราขันพ่อขันรู้ขันมันโทรมาจ้านั่น
เออ
แปดโมง
เจ็ดหนึ่งห้า
คิดว่าสิมาปูรูปแล้วกันสิมาพี่คำมาสันบัดนี้เลยเลยมาก่อนนะบ่ได้แวะหาปูรูป
ปูเขียนได้ กลับไปกลับมา
เออ
อืม
ห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ด
เอา
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าก็ว่าไป
เอฟ ซี ครับโค้งสุดท้ายพ่อเซียนฟันธงไห้เนาะครับเนาะ
เจ้าอะไรปูเขียนไว้ก็
อ่ามีเพิ่มเติมคือมีสี่หนึ่งล่างอย่างเดียวเพราะว่าสูตรล่าง
ตัวจักบาทเอาตัวเดียวเราก็ไปกลับมา
อ่า ครับสูตรล่างปูเพิ่นบ่อนเอ่อพ่อเซียนเพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดให้นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดสูตรล่างให้พร้อมนะครับเนาะของพ่อเซียนครับดีครับผม
พอมันสังเกตแล้วมันมาจังสั้นนะ
เออ
เห็นมองว่ามันนั่นออกเจ็ดเก้า
เออ
เลขมาแปดเก้าดิ
ครับ อืมมันไปออกเก็ตเก่าวะที
มันออกเจ็ดเก้า
เออมันลดแต้มนึงอ่ะ
มันยางรถยางละแต้มเลยล่ะ
ครับ อืม
ไปสังเกตเบิ่งแล้วมันมันลดบ่ยางละแต้มตัวเลขล่างนี่จังดอก้
โอ ครับผม
จังจังว่านั่นสิบเจ็ดถึงสี่แหละธรรมดามันจะออกสองแปด
เออ ครับ อืม
มานี่จังว่าน่าซื้อไว้รถหกเจ็ด
โอ้ล่วงหน้าเลยบอกพ่อเซียน เออ
พอเลขเลขมันเครื่องปีเลยเลขหกเจ็ด
เออปล่อยล่วงหน้าเลยเออนะครับเด้องวด
ว่าว่า
อืมเออ
มันมันเป็นจังซี่นะ
ครับผม
เลขปีของมันมันสิออก
อืม
ว่าไงได้เลขปีของมันจะออก
ครับ โอ้โอ้เลขปีมันต้องมาวางเครื่องปีนี่บ่
เรา ครับ เครื่องปีแล้วแล้วมันเครื่องปีแล้วแล้วมัน้
โอ
นี่นะ
ครับผม เอาพอเซียนฟันธงให้ครับ เอฟ ซี ครับ อ่า โค้งสุดท้ายนะครับว่าจากวงกลมไว้เก้าศูนย์สามพันว่าเลขศูนย์มันมาเปลี่ยนเป็นเลขห้าครับ เอฟ ซี ครับผม อันนี้บนนะครับเด้อห้าเก้าสามแล้วก็มีเก้าสามพร้อมครับ เอฟ ซี ครับ ส่วนสี่หนึ่งสามศูนย์เนี่ยเอาศูนย์สามอยู่ข้างบนลงมาข้างล่างเป็นสามศูนย์ศูนย์สามครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าสี่หนึ่งนะครับว่ากลับบ่พอเซียนเลขตัวสี่หนึ่งเนี่ย
เลขมันเลขมันมาหนึ่งแล้วเด้
โอ้ครับผมอ่ากลับหน้ากลับหลังได้เนาะ
เลขมันมาหนึ่งแล้วติดไปเด้ฮะ
กลับหน้ากลับหลังได้เนาะ
มันมันคือสิบ่กลับ
โอ้เลขตัวนี้ไม่ต้องกลับครับพี่ครับสี่หนึ่งไม่ต้องกลับนะครับพี่ครับผม
เออ แล้วแล้วถ้าพูดที่มักกันนะ
ครับผมอ่าโชคมันลำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณพ่อเซียนอะไรครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ